สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่องอีเดโปนะครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม TABS เกมตัวเดียวชอบเรียกกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เราจะมารวมสไปเดอร์แมนเราทั้ง3เวอร์ชันนะครับนะซึ่งก็ถ้าใครไปดูหนังก็ได้จะรู้นะครับว่าผมกำลัง spoil พวกคนอยู่นะครับซึ่งที่จริงมันก็ไม่เรียกว่า spoil อะมันก็เหมือน spoil แหละแต่นี่ผมเก็บกดมานานแล้วไงอยากจะ spoil แล้วอยากจะทำแล้วแต่ติดแค่ว่าตอนนี้ยังอยากให้เวลามันผ่านไปนานกว่านี้นะครับเดี๋ยวคนดูจะด่าพ่อว่าแบบเฮ้ยพี่ผมยังไม่ได้ดูเลยพี่แม่ง spoil ผมแต่นี่มันแบบมันผ่านมา1 เดือนแล้วอ่ะถ้าน้องๆไม่ดูเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะหลบ spoil ยังไงแล้วนะครับนะเอาแหละเพราะฉะนั้นผ่านมาเกือบถึงจะ1 เดือนแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่จะเล่นแล้วกันนะครับนะโอเคเอาละซึ่ง3ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่เอา skin เข้ามานะครับแล้วก็มาปรับแต่งอาวุธใหม่หมดนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับนะตัวแรกก็ทอมฮอลแลนด์แอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็โทบี้แม็กไวร์นะครับที่เป็นเวอร์ชันแรกนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปดูวิธีสร้างที่ผมสร้างกันก่อนนะครับว่าผมปรับแต่งอะไรมาบ้างนะฮะ มาเรามาสร้างตัวกันก่อนนะครับนะสำหรับปีเตอร์ของเวอร์ชันแรกๆเลยนะครับนะเวอร์ชันโทบี้แบ็กไวเนี่ยเราจะเอาเป็นแต่งชุดอย่างนี้แหละนะครับซึ่งอาวุธของโทบี้แบ็กไวเนี่ยก็จะเป็นใยปกติธรรมดานะครับซึ่งที่จริงโทบี้แบ็กไวเนี่ยเป็นใยที่แบบไม่ได้สร้างขึ้นมาจากเครื่องยิงนะครับนะโคตรเจ๋งซึ่งผมจะให้มันปล่อยออกมาเป็นแบบปอบผีฟ้าแล้วกันนะครับนี่แล้วก็ให้มันออกมาเป็นเชือกนะครับนะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวดิปึ๊บมาโดนมาแล้ว อ้าวเดี๋ยวมันจะต้องออกมาเป็นลูกใหญ่นะครับแบบนี้ดูดิโอ้ข้ามาแล้วนี่โอ้ข้าล็อกตัวเจ้าไว้แล้วนี่จับตัวเจ้าได้ด้วยนะครับนะแขนข้างหนึ่งจะเกาะไว้นะครับนี่เอาอะไรอีกข้างหนึ่งยิงใหญ่นะครับนะเอาไว้ดึงโอ้โหล็อกติดแน่นะครับนะโคตรเจ๋งและความสามารถการต่อสู้ระยะประชิดนี่ต้องเก่งมากเลยนะครับต้องมีแทบทุกอย่างนะครับของการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยของว่าพวกนี้นี่ต้องมีนี่เตะหมัดต่อยหลบฟันมีให้ครบนะครับเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนะครับนะความสามารถของสไปดี้ทุกตัวจะต้องมีนะครับสิ่งที่ต้องอำนวยความสะดวกในการหลบนะครับหลบทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้าฮึบหยบมาหลบทุกอย่างหลบเป็นทุกอย่างนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แหละของโทบี้แบ็กไวนะครับส่วนเรื่องทางกายภาพผมก็ปรับให้เป็น 25,000 ทุกตัวผมจะจ่อให้เป็น 25,000 หมดนะครับนะการตีก็ตีอยู่ที่ 20 พอนะครับนะความเร็วก็เอาไปแค่ 2 นะครับประมาณเท่านี้แหละโอเคแล้วแล้วต่อมามาถึงภาคของแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะครับหรือว่าภาค Amazing นะครับนะที่เป็นเวอร์ชั่น 2 นะครับซึ่งผมก็เตรียมทำไว้หมดแล้วนะครับนะซึ่งแต่ละตัวนะครับความสามารถจะแตกต่างกันนะครับตะกี้ของโทบี้แบ็กไวจะเป็นเชือกดึงนะครับแต่ของแอนดรูว์การ์ฟิลด์จะปล่อยใยออกมาได้เยอะมากนะครับดูดิดูดิดูดิ นะครับนะโดนทีแม่งล็อกทุกอย่างไว้นะครับส่วนเลือดนี่ก็จะตกที่ 25,000 ทุกๆตัวนะครับตี damage แล้วก็ความเร็ว 222 เท่ากันหมดนะครับนะซึ่งแต่ละตัวนะครับนะซึ่งสไปเดอร์แมนแต่ละตัวนะครับของภาคแอนดรูว์การ์ฟิลด์ของผมนี่จะให้ความสามารถพิเศษของแต่ละเวอร์ชันละกันนะครับนะเพิ่มขึ้นมาให้มันดูน่าเล่นกว่านี้นะครับเอาเป็นนี่ละกันนะครับนะสามารถใช้พลัง snow กาวเหนียวหนึบได้นะครับนี่โยนมาแล้วนะครับนะนี่เป็นไงล่ะติดไปดิติดไปดินี่โอ้โหโคตรเจ๋งนะครับ นี่เอา2อันไปเลยดูที่เป็นไงวะ ผ่ามาแล้วนี่เอาแยกไป2อันไปเลยดิติดหนึบโอ้โหนะครับเนื่องจากแอนดรูว์คาร์ฟิลด์นะครับเป็นสไปเดอร์แมนที่เหมือนจะฉลาดที่สุดและมันแสดงศักยภาพความฉลาดของสไปเดอร์แมนออกมานะครับนะมากที่สุดเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคนที่ประดิษฐ์อะไรได้มากที่สุดนะครับนะก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละนะครับสร้างลูกบอลใหญ่ของสไปเดอร์แมนมาได้นะฮะ แล้วต่อมาของทอมฮอลแลนด์นะครับนะเอาอะไรใส่เพิ่มดีคิดไม่ออกเวอร์ชั่นปัจจุบันของเรานะครับผมคิดอะไรออกแล้วผมให้สไปเดอร์แมนนะครับยิงใหญ่ออกมาเป็นสายฟ้าแล้วกันนะครับนะนี่ใยสายฟ้าออกมาอย่างนี้แต่มันจะเป็นแบบถือธนูนะครับนะแต่ก็ช่างมันเถอะก็ได้อยู่แล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งครับของสไปเดอร์แมนยุคปัจจุบันของเรานะครับมามีเทคโนโลยีของโทนี่สตาร์กนะครับหรือว่าไอรอนแมนมาช่วยนะครับนะนี่เอาเป็นโดรนคอยช่วยยิงหนุนหลังให้แล้วกันนะครับนะนี่เอาดิมาดินี่มาเลยนี่โดรนช่วยยิงให้ฉันหน่อยนี่เป็นไงนะครับนะ ฉบับชอนฮอลแลนด์นะครับมีโดรนช่วยยิงให้ด้วยนะครับเอาดิส่วนเลือดแล้วก็ damage ความเร็วนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมหมดนะครับไปผมว่าได้ละลุยเอาละครับซึ่งตัวแรกที่มันจะต้องเจอนะครับ3ตัวนี้นะครับโอ้เราคือสไปเดอร์แมนทั้ง3คนนะเราคือตัวเดียวกันทั้งหมดเราต้องร่วมมือกันแฮ่คุณสตาร์กไม่อยู่แล้วผมจะต้องอยู่ตัวคนเดียวเฮ้อเชื่อฉันสิคนอย่างพวกเราต้องลุยเดี่ยวกันอยู่แล้วใช่ฉันอยากให้เธอนั้นตั้งใจเป็นคนดีนะสไปเดอร์แมน นายพูดกับฉันเหรอเปล่าฮะเขาพูดกับผมเฮ้ยไม่ใช่กูพูดกับมึงใครล่ะนะครับนะสองคนนี้แม่งชื่อสไปเดอร์แมนเหมือนกันหมดเฮ้ยแม่งเฮ้ยสชื่อเหมือนกันหมดปะโถไปฆ่ามันดีกว่า เอาล่ะตัวแรกที่มันจะต้องเจอนะครับนั่นก็คือแซนแมน แกตายซะฉันจะปล้นธนาคารเอาเงินไปรักษาโรคเอาล่ะนะครับ เอาแล้วนะครับเริ่มสร้างพลังแล้วนะครับนะของเวอร์ชัน Amazing นะครับ พลังกาวเหนียวหนึบโอ้โหโดดไปพร้อมกันเลยนะครับโคตรเท่แกสู้ฉันไม่ได้หรอกเจอกับมนุษย์ทรายนะครับนะถ้าเจอกันในหนังเนี่ยผมว่า3ตัวนี้น่าจะรุมไอ้มนุษย์ทรายได้อย่างสบายนะครับแต่ในเวอร์ชัน TABS นะครับมนุษย์ทรายโคตรโหดนี่โอ้โห แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะมาหยุดฉันไม่ให้ปล้นธนาคารไม่ได้โอ้โหแต่ตอนนี้ตัวกูติดโอ้โหเอาแต่พวกเราหยุดมันให้ได้ด้วยการชักใยเฮ้อนี่ครับติดแล้วกาวเหนียวหนึบ โอ้แกล็อกฉันไม่ได้หรอกเว้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ อ้าวเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์กูหายไปไหนแล้วเนี่ยเวอร์ชันปัจจุบันกูหายนี่ครับตอนนี้เหลือแต่แอนดรูว์คาร์ฟิลด์กับโทมี่แม็กไวร์นะครับนะ Amazing กับภาคเวอร์ชัน1นะครับนี่ตอนนี้เอาเดี๋ยวก่อน Amazing ตายแล้วนะครับเหลือแต่โทบี้แม็กไวร์โทบี้แม็กไวร์นี่โอ้ฉันแก้แค้นให้ได้แล้วนะอ้าวไม่ใช่นะครับอ้าว แพ้แซนแมนนะครับแซนแมนมึงเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย มึงโหดจังวะเอาละครับต่อมาทั้ง3ตัวนะครับนะพ่ายแพ้ครั้งแรกไปไม่เป็นไรนะครับต่อมาต้องมาเจอกับนี่โอ้โหเราก๊อบบินนะครับนาย ไอ้เสร็จฉัน เอาละเว้ย5-3นะครับนะสไปเดอร์แมนสู้กับกอบบินจากทุก universe นะครับทั้ง5 universe เอาละดูสิจะสู้ได้หรือเปล่าพวกเราไปสไปเดอร์แมนดึงตื้อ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 โอ้โหโคตรเท่พวกเราจะร่วมมือกันโอ้โห ย่าเฮ้อจัดการมันนี่โอ้โหฉันใช้อันนี้ล็อกมันแล้วกาวเหนียวหนึบเฮ้อตอนนี้มันโยนระเบิดควันช่วยด้วยโอ้โหเราต้องล็อกจับใจมันไว้อย่าให้มันใช้ระเบิดควันได้อีกเราเข้าโอ้โห ตอนนี้ฉันมองอะไรไม่เห็นแล้ว โอเคควันหมดแล้วตอนนี้พวกมันตายหมดแล้วเหลือแต่ควันโอเคตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วโอ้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 โหหมิ่นจังเลยวะโอเคตอนนี้ฉันออกมาได้แล้วแอนดรูการ์ฟิลด์อยู่ไหนวะเนี่ยนะครับนะโอเคตอนนี้โทบี้แม็กไวทำไมมันเหลือรอดคนเดียวตลอดแล้ววะไอ้โทบี้แม็กไวนะครับนะ เอาละต่อมาทั้ง3ตัวนะครับจะต้องมาเจอกับอีเร็กโตนะครับอ๋อข้าคือตัวไฟฟ้าความแรงสูงแกหยุดฉันไม่ได้หรอกข้าจะเขมือบเมืองนี้ให้เละตุ้มเป๊ะไปเลยเอาละครับสไปเดอร์แมนจะแก้ปัญหายังไงนะครับไปพวกเรา มันว่ามาด้านหลังแล้วระวังโอ้โหเราจะใช้กาวจากมันมันเร็วมากโอ้โหนะครับสายฟ้ามันแรงระวังโดนไปพร้อมกันล็อกตัวมันไว้เอาล็อกไม่ได้นะครับนะเนื่องจากอิเล็กโตเป็นไฟฟ้าไม่สามารถใช้ใยเกาะได้นะครับนะเอาละเว้ยโอ้โหมันใส่สายฟ้าไม่หยุดเลยเฮ้ยโทบี้ไหวไหมโอ้โหโทบี้บอกอ๋อไม่ไหวฉันตายแล้วเอาละครับต่อมาโอ้โหแอนดรูคาฟิลก็ไม่ไหววะ ทอมฮอลแลนด์กูก็ไม่รอดนะครับโอ้โหแต่ยศมันได้เลยนะนิดนึงยึดมันได้แป๊บเดียวนะครับนะเอเล็กโตแต่นอกนั้นตายหมดนะครับโอ้โหเปิดมา กูก็ทำเละแล้วนะเนี่ยตายทั้งแก๊ง โอ้ยเซ็งอ่ะครับท่านผู้ชมคือแบบโอ้โหผมเล่นคอนเทนต์นี้ผมควรจะให้สไปเดอร์แมนชนะไงแต่ประเด็นก็คือไอตัวละครที่คนอื่นสร้างอ่ะมันปรับ unit มาโคตรสูงเลยนะครับผมเลยชนะแม่งไม่ได้เอาละครับต่อมาทั้ง3ตัวนะครับโทบี้แม็กไวร์ทอมฮอลแลนด์แอนดรูการ์ฟิลด์นะครับจะต้องมาเจอกับโอ้โห เราสไปเดอร์แมนขี่คอนะครับไม่รู้จาก universe ไหนนะครับแต่ที่รู้บอกโอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย ไอ้สไปเดอร์แมนมึงเลยเพราะจะทำให้คนทั้งโลกเรื่องมึงก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละนะครับโอ้โหกู spoil เต็มที่เลยแล้วเนี่ยเอาละไปลุยมอน เราไม่รู้แล้วครับเราเรียกตัวอะไรมาบ้างจากจักรวาลนะครับดรสเตนแต่ก็มาแล้วโอ้โหสไปเดอร์แมนแม่งวิ่งบวกกันนะครับโคตรเท่เอาละเว้ย3-20ได้มั้งนะครับไม่รู้แหละนี่พวกเรายิงใหญ่ได้เก่งกว่ามันแน่นอนนี่ยึดกันไว้โอ้โหนี่มัน มหาชนรวมสไปเดอร์แมนนะครับโอ้โห พวกเรา ชนกันวนกันไปหมดแล้วโทบี้ได้อยู่ไหนนะครับสไปเดอร์แมนทั้งกรุ๊ปเลยนะครับนะเอาแล้วใครชนะบูนะครับชนะ <laughs> ด้วยพวกนี้มัน ติดใจของแอนดรูการ์ฟิลด์นะครับนะโคตรเจ๋ง ผมอาจจะเอาเวอร์กันไปเอาเป็นแค่3จุดละกันนะครับนะโอเคมา3จุดก็พอแล้วไอ้นี่บอกพวกเราก็โดดไป เราจะฆ่าพวกมันตื่นดื้อโอ้โหแม่งบวกจากกระบังระจันนะครับนะเฮ้ยเอาละเฮ้ยใช้ใยสายฟ้าเดี๋ยวนี้โทบี้แม็กไวเอ้ยไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์เราเข้าโอ้โหแม่งเรียกชื่อจริงของนักแสดงเลยนะครับนะเสือกไม่เรียกชื่อปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับนะเฮ้ยเอาละ เกาะมันไว้เกาะมันไว้จับมันไว้พวกนี้โอเคมันจะตายแล้วเฮ้ยนิดเดียวอ่ะเฮ้ยหลุดแล้วเฮ้ยกระตุกเฮ้ยท่านผู้ชมแม่งกระตุกว่ะใครชนะวะเนี่ย เฮ้ยเอาละตอนนี้นะครับยังเหลือใครอยู่นะครับนะใครวะเฮ้ยอย่าบอกนะเหลือเวอร์ชันแรกอยู่นะครับนะนี่เอาดิเอาดิมาแล้วเฮ้ยยังเหลือข้าอยู่ข้าคือต้นฉบับที่เก่งที่สุดแล้วเฮ้ยข้าไม่ต้องใช้เครื่องยิงใหญ่ทั้งสิ้นดิพวกแกทำได้แบบฉันหรือเปล่าดิติดกันไหมล่ะติดกันไหมล่ะติดกันไหมล่ะดิเอาดินี่มาไฟกันเลยต่อเว้ย2-1โอ้โหโทบี้แม็กไว ไม่ใช่ตายนะครับนะเรียบร้อย แม่งเอ้ย เอาละครับต่อมาผมขอเปลี่ยนจักรวาลใหม่นะครับสไปเดอร์แมนนะครับไปหลุดอยู่ในโลกไททันนะครับลองดูซิเจอกับพวกเอเรนนะครับนั่นที่เป็นไททันเราด้วยแล้วก็ รีวายมิคาสะเอาละเว้ยลุยพวกเรา เอาละเดี๋ยวฉันสร้างใจก่อนนะแอนดรูว์การ์ฟิลด์บอกนะครับพากันเป็นซิ่งนะครับนาสทอฮอลแลนด์บอกโอเคฉันจะกระโดดเข้าไปแล้วนะนับ1 ถึง 3พร้อมกัน1 2 3ปีเตอร์พาร์เกอร์ โอ้ยอะไรวะนะเอาละโอ้โหใช้ใหญ่เกาะมันไม่ได้ด้วยนี่เกาะมันไว้ไอตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันคือตัวอะไรวะเนี่ย ไททันเอเลนบอกกูจะฆ่า โอ้โหนะครับรีวายก็ฟันแรงเหลือเกินนี่จับมันไว้จับมันไว้ไอเตี้ยตัวเนี้ยไอเตี้ยนี่จับมันไว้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 แอนดรูว์การ์ฟิลด์นะครับสู้ยื้อจนหมดนะครับนะเอาละเว้ยสร้างใยเหนียวหนึบแล้วตอนนี้ครับรีวายติดสนิทแล้วนะครับนะตอนนี้ยังเหลือใครอยู่นะครับทอมฮอลแลนด์นะครับนะยังเหลือทอมฮอลแลนด์เวอร์ชันปัจจุบันนะครับนี่ปล่อยใยสายฟ้าไปดิช็อตเลยมึงช็อตเลยมึงตอนนี้นะครับนะโอ้โหเอเลนถึงกับโกรธกันเลยทีเดียวนี่เจอโดนยิงซ้ำอัดเข้าไปนะครับนะ ต้องเจอเทคโนโลยีของทอมฮอลแลนด์เอาดิเฮ้อเทคโนโลยีของสตาร์คช่วยได้ทุกอย่างนะครับเฮ้ยอ้าว ยังไงยังไงอ้าว เอาแพ้แล้วเนี่ยเอาแพ้แล้วเนี่ยเอาดีวายฆ่านะครับ ก็นึกว่าชนะแม่งเอ้ย พี่ๆทุกคนทำไมพวกเรารวมกันทำไมพวกเราแพ้ทุกคนเลยอ่ะแพ้ทุกยุคแพ้ทุกสมัยแพ้ทุกกองทัพเลยอ่ะเฮ้อเชื่อฉันสิตัวฉันอ่ะกับในหนังอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยในหนังนะฉันอ่ะชนะตลอดไม่ว่าจะดูเหมือนจะแพ้ยังไงแต่ในเกมเนี่ยฉันแพ้ยังไงก็แพ้อย่างนั้นแหละโอ้ใช่ฉันเหมือนกันฉันไม่ได้ชนะเหมือนหนังนะในเกมนี่แพ้รวดนะครับเหมือนรวมพวกตัวกากไงไม่รู้ของสไปเดอร์แมนนะครับ <laughs> มันอยู่ในเกมแล้วแม่งแพ้ตลอด รู้ไหมที่มันแพ้ตัวสร้างผมเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าสไปเดอร์แมนนะครับเลือดแค่ 25,000 เลยครับนะทั้ง2ทั้ง3ตัวเนี่ยมันเลยสู้คนอื่นไม่ค่อยได้เพราะว่าพลัง damage มันน้อยนะครับผมสร้างมันมาแบบให้มันไม่เก่งมากจนเกินไปนะครับอันนี้ยังไม่ถึงระดับกลางๆของช่องผมเลยนะถ้าระดับกลางๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึงแสนนะครับนะพอเลือดผมเนี่ยในช่องผมเนี่ยผมเอาเยอะมากนะครับแต่อันนี้คือผมเอาน้อยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน อ้าวแล้วต่อมานะครับลองเจอปอบผีฟ้านะครับเหรอหุ้ยนะครับนะทอมฮอลแลนด์
เฮ้คุณปีเตอร์ครับคุณปีเตอร์ดูนี่สิมันคือตัวอะไรกันไอหมอนั่นทำไมผมไม่เคยเห็นในจักรวาลของผม
อ๋อฉันว่ามันไม่ได้มาจากจักรวาลของพวกเราในแต่ละคนนะมันน่าจะมาจากในจักรวาลที่เราไม่รู้จักฉันเคยได้ยินมาว่ามันเคยมีจักรวาลที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับตัวพวกเราชื่อมันชื่อว่าอะไรสักอย่างเลยแหละคอยๆละมั้งฉันไม่รู้สิมันเคยได้ยินมา
โหจริงเหรอครับโอเคงั้นเรามาจัดมันกัน
เอาละนะครับนะมาแล้วนะครับปอบผีฟ้าบอกโอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเอามือฉันไปกินซะฮ่าฮ่าพวกแกชักหน้าขำอุ้ยต่อบอลแรงกูโดนดึงไปแล้วช่วยด้วยนี่ครับนะแอนดรูการ์ฟิลกระโดดมาพร้อมกับโทบี้แม็กไวแต่พระเจ้าโอ้โหดีไม่โดนนะครับนะโดนก่อนลูกบอลทำให้มันหนิดทำให้มันติดทำให้มันติดแล้วนิดเดียวนิดเดียวนะครับนะโอ้โหปอบผีฟ้าบอกอะไรกันอะไรจะเอาใจอะไรมายึดฉันไอ้พวกโง่นี่นี่นะครับนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยโทบี้แม็กไวจัดการมันเวอร์ชันแรกยังไงนะครับนะอ้าวใครอยู่ใต้ดิน น่าจะเป็นทอมฮอลแลนด์เอาเลยเว้ยทอมฮอลแลนด์มาแล้วผมมาแล้วครับคุณปีเตอร์ผมมาแล้ว โอ้โหเข้าไประยะประชิดอย่างนี้กูบอกเลยว่ามึงตายนะครับโอ้โหโดนขโมยอย่างนี้ ผมมาแล้วครับคุณนี่ผมล็อกมันไว้แล้วนะครับล็อกแล้วก็ตายค่ะแบบล็อกๆอย่างนั้นแหละนะครับแม่งเอ้ยโอ้โห นะครับโอ้โหดูดิเสื้อขาดเละยุ่ยกันไปหมดนะครับโอ้โหลุมตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าสมมติเป็นซูเปอร์ชาวนาล่ะจะเป็นยังไงซูเปอร์ชาวนาบอกฉันพุ่งมาแล้วฉันคือซูเปอร์แมนของโลกของพวกเจ้านะครับไอ้พวกสไปเดอร์แมนก็งงนะครับว่า โลกเราไม่มีซูเปอร์แมนบ้างหรือเปล่านะครับ <laughs> มีแต่ทอนะครับนี่เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยล็อกมันไว้พวกเรามันเร็วมากไอ้นี่นะครับ เฮ้อแกเร็วเหมือนคุณทอเลยนะครับนะโอเคล็อกมันไว้ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้อย่างนั้นแหละล็อกมันไว้ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้ก่อนล็อกมันไว้ล็อกมันไว้ เรียบร้อยนะครับอ้าวแต่คือยังไงนะครับใครติดอยู่ด้านล่างเนี่ยกูอยากรู้นะครับนะ เอาละเว้ยนะครับนะใครวะนะครับ นี่โทบี้แบ็กไวนะเว้ยฉันคือสไปเดอร์แมนเวอร์ชันแรกแกต้องเจอฉันไอ้โง่อ่ะกูตายนะครับ <laughs> ล็อกได้ประมาณ5นาทีนะครับตาย เอาละครับต่อมาสไปเดอร์แมนนะครับถูกว่าจ้างนะครับนะจากบุคคลบุคคลหนึ่งให้ไปจัดการมังกรหรือว่าตุ๊กแกมีปีกนะครับนะเอาละพวกเราภารกิจของเราคือระวังไฟมันให้ดีแล้วก็จับตุ๊กแกพวกนี้มาให้ได้ด้วยใยของพวกเราที่เหนียวหนึบนี่เอาละเว้ยโยนไปละนี่จับตัวแรกก่อนพวกเราจะทำงานเป็นทีมนี่ตายไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยเสร็จเราแล้วโอเคเสร็จที่ตัวที่สองล็อกมันไว้จับมันไว้นิ่งๆนี่แกพ่นอะไรของแกตุ๊กแกมีปีกนี่เรียบร้อยซะ
ตายแล้วแม่งเอ้ย
นะครับนี่พวกเราจับล็อกมันไว้อยู่ใกล้ๆกันโคตรสุดยอดนะครับนะเห็นไหมแค่นี้พวกเราก็ทำงานกันเป็นทีมแล้วนี่ลุมตบมัน เอาละต่อมาผมว่าต้องเจอกับไอ้หมอนี่แล้วแหละข้าคู่ไซตามะเอาหมัดลมฉันไปกินซะฉันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แกทำฉันโกรธนะเว้ย เอาแหละพวกเรากระโดดแล้วนะไอหัวเหม่งนี่มันจะทำอะไรเราไม่รู้แต่ที่รู้เราจะต้อง ปิวไปก่อนนะครับโอ้โหปิวแล้วนะครับนะ กูไม่รู้ตัวไหนปิวไปนะครับแต่ยังเหลือ2ตัวนะครับนะแอนดรูการ์ฟิลกับโทมี่แม็กไวยังอยู่นะครับนะแต่เอาโทมี่แม็กไวกูตายแล้วนะครับเหลือแต่ภาค Amazing ภาค Amazing มาแล้วข้าบอกว่าข้าจะแก้แค้นให้พี่น้องทั้งสองคนของฉันแกตาย โยนเชือกไปแล้วนะครับนะใหญ่ไปแล้วติดเดือบ อะไรกัน นี่มันใหญ่อะไรทำไมเหนียวจังเลยวะนี่โดนกูต่อยหน่อยเป็นไงล่ะนะครับหลบไม่ทันนะครับนะแอนดรูการ์ฟิลกูตก map แบบ ใจยังติดอยู่เลยนะครับ อ่ะแล้วต่อมาลองให้มันเจอกับไวรัสของจักรวาลตัวเองดูนะครับนะเอาละ
พวกเราตอนนี้พวกเราเจอกับ โอเคเราเคยเจอพวกมันแล้วมันก็แค่พวกไวรัสที่เราเคยเจอแล้วไม่ว่าจะเป็นเวนอมแล้วก็ไอตัวมีปีกนี้ผมลืมชื่อมันแล้วแล้วก็ กอบบินแกกลับมาอีกแล้วเหรอวะเนี่ยไอ้บ้าดิ
โอเคเอาละไปพวกเราลุยมัน
มาแล้วโอเคตอนนี้ฉันกำลังชาร์จแล้วนะทำงานกันเป็นทีมโดดไปพร้อมกัน1 2สู้เพื่ออเวนเจอร์
โดดผิดโอ้ยนะครับนะ
เอาละเว้ยนี่ฉันจะจัดการเวนอมแยกกันไปจัดการซะฉันจะไปจัดการตัวมีปีกแล้วโอ้โห
อะไรวะเนี่ยอ้าว ค่าง่ายแท้นะครับทีนี้พวกนี้เป็นฮีโร่ที่ไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ตะกี้เวนอมเก่งอยู่นะถ้าให้เปรียบเทียบในหนังนะแต่ไอสองตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่กอบบินกับอันนี้นะครับแต่ในกอบบินเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยคือเก่งมากเลยนะครับที่มันมาจาก universe อื่นนะครับนะถือว่าร้ายอยู่ เอาละครับต่อมาสไปเดอร์แมนบอกอ้าวนี่หวังเป็นอะไรวะเนี่ยนะครับนะทอมฮอลแลนด์นะครับสไปเดอร์แมนต้องมาเจอกับจ่าเฉยนะครับนะ
ซึ่งพวกนี้บอกว่ามันคือตัวอะไรกันเนี่ยผมไม่เคยเจอในจักรวาลของผมเลยนะ คุณแอนดูคุณเคยเห็นไหม
เฮ้ยฉันไม่เคยเห็นนะไอ้หมอนี่โอ้ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันจะไม่เคยเห็นได้ไงล่ะจ่าเฉยมันอยู่ประเทศไทยนะครับนะเอาละมาดูนะครับจ่าเฉย
ฝ่าเฉย warp มาด้านหลังนะครับเฮ้ยมัน warp มาเร็วมากไอ้หมอนี่จัดการมันเร็ว เอาแล้วเว้ยนี่จ่าเฉยบอก
เฮ้ยมันหยังวะ
โอ้โหจ่าเฉยบอกนิ่งๆครับซบๆสบายๆ เอาเลยเอาเลยเอาให้อ๋อโอ้จะปะเจ้าโหโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมโคตรชอบเลยครับโอ้โหเอา แกทำอะไรฉันอ่ะฉันขออยู่นิ่งๆแล้วกันเอาจะเอาจะเอาเอาจะปะจะปะจะ
อ้าวจ่าเฉยกูตายเฉยนะครับนะเฮ้ยตะกี้กูพูดว่าจ่าเฉยกูตายเฉยเฮ้ยมันเป็นคำว่าเฉยแล้วก็เฉยอีกรอบหนึ่งนะครับโคตรเจ๋งแต่จ่าเฉยตายนะตะกี้ แล้วต่อมาลองเจอพี่โตตัวเดียวนะครับนะกูว่าแม่งไม่รอดแน่นอน
โอ้โห ทอมฮอลแลนด์โดนก่อนเลยนะครับจริงๆโอ้ยพวกเราเฮ้ยมันมีเสายึดอะไรสักอย่างเราต้องจัดการมันซะเล็งที่ตัวมันแล้วก็โยนใยยึดมันไว้ไอ้หมอนี่มันเร็วมากมันตัวเหมือนซูเปอร์ชาวนาเลยที่เราเคยเจอแล้วเราก็แพ้ไปล็อกมันไว้นิ่งๆโอ้โห
ล็อกไว้แล้วนะครับนะตอนนี้พี่โตอยู่นิ่งแล้ว
ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้เราเข้าเราเข้าเราเข้าโอ้โห
ต้านไม่อยู่นะครับพี่โตบอกอาสีมาสามาต้นตากูจะเปยผ้าให้พวกมึงไปเต้นจำบะกับกูเลยดิชอบไหมนะครับสไปเดอร์แมนโดนพี่โตนะครับลุมตบหัวตายท่านผู้ชมงั้นลองเจอกับไอ้ปืดนะครับไอ้ปืดบอก
วู้ตีพ่อตีแม่โอ้ฉันมาแล้วยี่กระโดดไปเลย
อะไรติดกูวะเนี่ยโอ้โหช่วยด้วยโอ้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 ช่วยด้วยกูลุกไม่ขึ้นช่วยด้วยจะทำอะไรฉันเลยนะไอ้พวกแมลงสาบ
โอ้พวกเราไม่ใช่แมลงสาบนะพวกเราคือสไปเดอร์แมนโอ้ที่แปลว่าแมงมุมอยู่หรอใช่แล้วใช่แล้วพวกเราคือแมงมุม
โอ้ยพวกแมงมุมทุเรศโอ้โหเอากูออกไปแอะกูตายนะครับ เรียบร้อยนะครับโดนตบตูดนี่ไงตบตูดตบตูดตบตูดนะครับนะ เฮ้ยอะไรวะ นะครับมึงมีพลังนกด้วยเหรอวะ <laughs> ตะกี้มีคนร้องเป็นเสียงนกว่ะ
เอาละต่อมาสไปเดอร์แมนทั้ง3ตัวจะต้องมาเจอกับพวกเราสควิดเกมนะครับเอาละโคโคลาโคชีที่จะสับมีตาเอาละพวกเราเป้าหมายอันดับแรกเราต้องจัดการตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวนั้นมันน่าจะเป็นแม่ทัพนะเราต้องจัดการเพื่อให้มันหยุดทุกอย่างเอาละทำตามแผน โยนใยไป อย่าเข้าใกล้หามัน เอาละครับนะตอนนี้โอ้โหตอมฮอลแลนด์กูวิ่งเข้าไปทำไมล่ะนะไอ้หนุ่มเลือดร้อนนะครับยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่รู้นะครับวุฒิภาวะยังไม่พอเอาละตอนนี้ครับโทบี้แม็กไกวร์พยายามจะเข้าไปแล้ว โดนยิงกลับมานะครับตอนนี้เอาแล้วเอาแล้ว ฉันหลบได้อยู่แล้วเฮ้ยแกยิงอะไรฉันไม่โดนหรอกไอ้โง่นะครับนะตาฉันไวเหล่าสไปเดอร์แมนทุกคนหลบได้ทุกอย่าง
อ่ะหลบได้เตียงเนี่ยแอะแล้วทำไมมึงตายวะเนี่ยนะครับแต่ตะกี้หลบเท่มากเลยนะครับแต่ตายก่อนนะครับโอ้โหเซ็งเป็ด
ละครับเราต่อมาเจอกับซอมบี้ ซอมบี้มาแล้วนะครับนะเฮ้ยพวกเราไอ้พวกนี้เป็นตัวอะไรกันวะเนี่ยมันเราเคยเห็นในหนังเลยนะมันเหมือนพวกซอมบี้มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาละไปเลยโอ้โหภาคเองพูดเองเออเองทุกอย่างนะครับแอบตายแล้วนะครับนะ พวกเราอย่าเข้าใกล้มันมันแตกครั้งเดียวตาย ตายโอ้โหเละเละเละโอ้โหสไปเดอร์แมนกินกันแล้วนะครับโอ้โหสไปเดอร์แมนกลายพันธุ์นะครับนะกลายเป็นซอมบี้นะครับโอ้โห โคตรโหด เอาละครับฉากสุดท้ายนะครับปิดฉากไปด้วยการรวมพลของเหล่าสไปเดอร์แมนทุก universe นะครับนะมาร่วมมือกันสู้กับวายร้ายของจักรวาลของตัวเองนะครับนะ พวกเราจะจัดการมัน เอาละครับมาดูกันนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะ ผมอยากให้สไปเดอร์แมนพูดคำนี้มานานแล้วสไปเดอร์แมน Assemble จัดการมันระวังด้วยเล็กโตมาด้านหลังพวกเรารวมพลอย่าโอ้โหโคตรเท่นะครับนะจัดการพวกมันให้หมด เอาโอ้โหชลมุนวุ่นวายมากนะครับอิเล็กโตแม่ฆ่าสไปเดอร์แมนทุกตัวเลย พวกเราจัดการใช้ใหญ่ที่มีอยู่ล็อกมันให้ได้โอ้โหจัดการไว้ลายให้หมดอย่าให้พวกมันกลับไปใน universe ของตัวเอง
อ้าวตายนะครับ เล็กโตแม่งฆ่าหมดทุกอย่างเลยแม่งไม่แฟร์ว่ะ
เอาเราพวกเราขอไปอีกทีนึงสไปเดอร์แมน Assemble มาแล้วโอ้โหพวกเราจัดการมัน
เอาละค่อนข้างสูสีแล้วนะครับคราวนี้ โอ้โหเวอร์ชันไหนไม่รู้เวอร์ชันไหนนะครับนะไอ้นี่แม่งถือเชือกมาเลยดิจับด็อกออกไว้นะครับ เอาแล้วเว้ยแซนแมนไซแมนอะไรไม่รู้แล้วเว้ยดูไม่รู้เรื่องนะครับนะ โอ้โหใช้เทคโนโลยีของสโนว์ดีสตาร์นะครับนะส่วนโอ้โหกอบบินมันก็ใช้ smoke ใส่เข้าไปนะครับนะตอนนี้สไปเดอร์แมนโยนเชือกอัดเข้าไปอยู่แบบไม่หยุดยั้งนะครับโคตรมั่วแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับตอนนี้โอ้โหอะไรวะนะอะไรวะนะเฮ้ยพลังใครว่าแม่งทำให้ map กูมืดนะครับนะนี่อันนี้คือสไปเดอร์แมน Ultimate นะครับนะที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับเท่ๆเนี่ยนี่เอาแล้วเว้ยเจอกับไอ้หมอนี่นะครับโอ้แกเป็นตัวอะไรวะเนี่ยสไปเดอร์แมนอย่างนี้ฉันไม่เคยเห็นย่าโอ้โหล็อกมันไว้ล็อกมันไว้โอ้โหอ้าวตายนะครับมันยังมาเรียบร้อยนะครับโอเค ครับ รอดเตี่ยมดิตายหมดทั้งแก๊งเลยดูดิไปจุ่มกันอยู่ตรงเดียวนะครับ <laughs> กูอยากจะร้องไห้แม่งแพ้ทั้งกลมเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับในคอนเทนต์สไปเดอร์แมนบ๊ายบายจุ๊บๆ